เรามาดูกันซิว่าหน้าตาเป็นอย่างไรนะโอเคนะ <coughs> ดูซิ ข้อนี้นะจะเป็นอย่างไรนี่ จงหาอะไรจงหาผลบวกอีกแล้วนะเด็กๆขีดเส้นใต้ว่าเขาไม่ได้ถามนะว่า x คืออะไรแต่เขาถามว่าผลบวกทั้งหมดของ x คืออะไรนะผลบวกทั้งหมดของ x ในสมการนี้นี่เด็กๆเห็นไหมที่เป็นจำนวนเต็มด้วยนะเด็กๆอย่าลืมนะคำพวกนี้มีผลทั้งนั้นเลยนะเราเอาเฉพาะที่เป็นจำนวนเต็มนะแล้วถ้าเกิดมีคำตอบหลายๆคำตอบเอาเฉพาะที่เป็นจำนวนเต็มมาบวกกันจึงจะเป็นคำตอบของข้อข้อนี้ โอเคไหมนะเพราะฉะนั้นข้อข้อนี้นะก็จะยากพอสมควรนะยากพอสมควรนะข้อสอบข้อนี้เป็นข้อสอบของสิรินธรปีหกสามเฮ้ยปีหกสองนะข้อสอบสิรินธรเนี่ยโจทย์เขาค่อนข้างยากนะค่อนข้างยาก นะเรามาดูกันดีกว่าว่าข้อนี้เวลาเริ่มเนี่ยเราจะเริ่มอย่างไรนะเหมือนเดิมเลยเหมือนข้อที่แล้วเลยเด็กๆนะเหมือนข้อที่แล้วเลยก็คือขั้นแรกให้สังเกตอะไรนะให้สังเกตว่า x กำลังสองบวก x เนี่ยสัมประสิทธิ์ของตัว x กำลังสองกับตัว x เนี่ยนะมันเป็นอัตราส่วนหนึ่งต่อหนึ่งทุกตัวเลยเห็นไหมนี่อัตราส่วนหนึ่งต่อหนึ่งอันนี้ก็หนึ่งต่อหนึ่งอันเนี้ย สาม x กำลังสองบวก สาม x เนี่ยก็เป็นอัตราส่วนหนึ่งต่อหนึ่งนะโอเคไหมเพราะฉะนั้นนะเพราะฉะนั้นเวลาเราเริ่มนะเวลาเราเริ่มเนี่ยเราจะสมมุติให้ตัวตัวหนึ่งมีค่าเป็นตัวแปรใหม่นะเราจะสร้างตัวแปรใหม่ขึ้นมาตัวหนึ่งเอ๊ะแล้วเวลาเราจะสร้างตัวแปรใหม่เนี่ยเราจะสร้างตัวไหนดีส่วนใหญ่เราจะใช้ตัวที่มันน้อยที่สุดนะสังเกตดูตรงนี้ x กำลังสองบวก x บวกเจ็ดตัวนี้ x กำลังสองบวก x บวกสองตัวนี้เป็นตัวน้อยนะเราจะเริ่มจากการสร้างตัวแปรใหม่ขึ้นมาหนึ่งตัวนะสร้างตัวแปรใหม่ขึ้นมาหนึ่งตัวเพราะฉะนั้นเราจะให้ตัวแปรใหม่นี้เป็นตัวอะไรก็ได้อ่าครูครูชอบให้มันเป็น a นะเราก็จะกำหนดให้ให้ ให้อะไรให้ a มีค่าเท่ากับ x กำลังสองบวก x แล้วก็บวกสอง โอเคไหมเพราะฉะนั้นตอนนี้เรามีอะไรบ้างเรามีตรงนี้เป็น a แล้วเนาะตรงนี้ x กำลังสองบวก x แต่ตรงนี้บวกเจ็ดบวกเจ็ดมันมากกว่าบวกสองอยู่เท่าไหร่บวกมากกว่ากันอยู่ห้าเพราะฉะนั้นจะได้ว่า x กำลังสองบวก x บวกสองใช่ไหมเราบวกห้ามันอีกจะได้เป็นเจ็ดเพราะฉะนั้น a ก็จะบวกอะไรด้วย a ก็จะบวกห้าเอ้ย a ก็จะบวกบวก เฮ้ยตรงนี้บวกอะไรนะโทษทีตรงนี้บวกเจ็ดเนาะ sorry sorry นะตรงนี้บวกเจ็ดเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะกลายเป็นบวกอะไรบวกห้า งงไหมนะตรงนี้เขาบอกว่า x กำลังสองบวก x บวกสองเนี่ยมีค่าเท่ากับ a อยากให้ตรงนี้เป็นบวกเจ็ดเราก็เลยบวกห้ามันทั้งสองข้างโอเคไหมเมื่อบวกห้าทั้งสองข้างตรงนี้ก็จะกลายเป็นบวกเจ็ดเพราะฉะนั้นอีกฝั่งหนึ่งก็จะกลายเป็นตัวนี้นะจากตรงนี้เราก็ยังได้อีกนะจากตรงนี้เราก็ยังได้อีกสังเกตดูอีกตัวหนึ่งเป็น สาม x กำลังสองบวก สาม x บวกสิบเก้าใช่ไหมเพราะฉะนั้นจากตรงนี้ก็จะได้เป็นถ้าเป็น สาม เอ เฉยๆนะก็จะมีค่าเท่ากับอะไรเอาสามคูณก็เป็น สาม เอ็กซ์ กำลังสองบวก สาม เอ็กซ์ ใช่ไหมบวกอะไรเอ่ยบวกหกแต่เราอยากให้มันเป็นอะไรอยากให้มันเป็นบวกสิบเก้าอยากให้มันเป็นบวกสิบเก้าทำไงเราก็บวกสิบสามไปทั้งสองข้าง นี่บวกสิบสามไปทั้งสองข้างเลยเพื่ออะไรเพื่อให้ตรงนี้กลายเป็นอะไรกลายเป็นบวกสิบเก้าโอเคไหมเพราะฉะนั้นจากตรงนี้เราก็จะได้ว่า สาม เอ บวกสิบสามเนี่ยนะจะมีค่าเท่ากับอะไรเท่ากับ สาม เอ็กซ์ ยกกำลังสองบวก สาม เอ็กซ์ แล้วก็บวกสิบ สิบอะไรสิบเก้าใช่ไหมหกบวกสิบสามเป็นสิบเก้ากลายเป็นตัวนี้ไปเลยเห็นไหมนี่คือเทคนิคหนึ่งในการแก้สมการที่มันซับซ้อนคือวิธีการแทนค่าตัวแปร โอเคไหมเมื่อได้อย่างนี้เสร็จปุ๊บเราก็จะแทนค่า a ทุกๆตัวเลยนะแทนค่า a ทุกๆตัวเลยนะอ่าเราก็ใส่เข้าไป แทนค่า a นะทุกตัวเลย คำว่าแทนค่า a ทุกตัวก็คือเมื่อกี้ที่เราได้อะไร x กำลังสองบวก x บวกสองก็คือตัวนี้แทนค่าเป็น a x กำลังสองบวก x บวกเจ็ดแทนค่าเป็น a บวกห้า สาม เอ็กซ์ กำลังสองบวก สาม เอ็กซ์ บวกสิบเก้าแทนค่าเป็น สาม เอ บวกสิบสามเพราะฉะนั้นก็จะได้อะไรออกมาเด็กๆก็จะได้เป็น square root ของ ของอะไรของ a บวกห้า บวกกับอะไรบวก square root ของ a แล้วก็เท่ากับ square root ของอะไรเท่ากับ square root ของ สาม เอ บวกสิบสาม นะ ก็ยังยากอยู่ดีเห็นไหมเด็กๆมันก็ยังยากอยู่ดีนะข้อนี้จะค่อนข้างโหดนะข้อนี้ค่อนข้างโหดแต่เด็กๆบอกได้เลยนะข้อสไตล์แบบนี้ข้อสอบแข่งขันชอบเอามาออกใครจะไปสอบสอวนอะไรพวกนี้ฝึกเอาไว้เหอะสอวนสไตล์เนี้ยมีออกเกือบทุกปีเลยนะข้อสอบค่ายหนึ่งสอวนนะเด็กๆฝึกเอาไว้เลยนะเด็กๆฝึกเอาไว้เลย ขั้นตอนถัดไปนะขั้นตอนถัดไปเนี่ยตอนนี้มันเป็นเรื่องของสมการของ square root ละแต่ตัวเลขมันไม่เยอะเท่าเมื่อกี้ใช่ป่ะเทคนิคคืออะไรเด็กๆตรงนี้มันมีรากสามรากเห็นไหมเมื่อมีรากสามรากปุ๊บเนี่ยนะวิธีการขั้นแรกเราจะแยกรากสองรากให้อยู่สองฝั่งนะตัวน้อยสองตัวเอามาอยู่ด้วยกันตัวมากไปอยู่ฝั่งหนึ่งตัวเดียวโดดๆโอเคไหมถ้ามันมีรากสามรากให้เอาตัวน้อยสองตัวมาอยู่ด้วยกันตัวมากไปอยู่อีกฝั่งหนึ่งถ้ามันมีรากสี่ราก นะถ้ามันมีรากสี่รากก็แบ่งเป็นสองกับสองโอเคไหม เมื่อได้อย่างนี้เสร็จปุ๊บขั้นตอนต่อไปเนี่ยอยากให้รากหาย อยากให้รากหายทำยังไงเด็กๆอยากให้รากหายให้ยกกำลังสองทั้งสองข้างนะยก กำลัง สอง ทั้งสองข้าง ยกกำลังสองทั้งสองข้างนะจะได้อะไรนะอ่ะเดี๋ยวครูจะยกกำลังให้ดูช้าๆอันนี้เวลามันยกกำลังสองคือทั้งหมดตรงนี้ยกกำลังสองมันมันกลายเป็นอะไรนะมันกลายเป็นกำลังสองสมบูรณ์นะเด็กๆนะต้องระวังนิดหนึ่งนะตรงนี้มันจะกลายเป็นกำลังสองสมบูรณ์ละนะเมื่อเป็นกำลังสองสมบูรณ์หน้าตากำลังสองสมบูรณ์เป็นไงหน้าตากำลังสองสมบูรณ์คือ a บวก b ทั้งหมดยกกำลังสองเนี่ยเท่ากับหน้ากำลังสองบวกสองหน้าหลังบวกหลังกำลังสองนะเด็กๆหลายคนชอบไม่มี สอง เอ บี อะนะเด็กๆหลายคน a บวก b กำลังสองได้ a กำลังสองบวก b กำลังสองเลยเนี่ยเพี้ยนเลยนะเด็กๆห้ามเลยนะระวังด้วยตรงนี้นะตรงนี้สำคัญมากเด็กๆต้องระวังเพราะฉะนั้นเอาไปใช้ตรงไหนเนี่ยเวลายกกำลังสองสองข้างคือก้อนนี้ทั้งหมดยกกำลังสองก้อนนี้ยกกำลังสองนะเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราได้คืออะไรนะ สิ่งที่เราได้ก็คือ นะเอ่อที่พอเปล่าไม่รู้ที่ไม่พอเพราะฉะนั้นครูจะเขียนแบบหน้า หน้า กำลังสองอย่างนี้นะบวกด้วยสองคูณหน้า คูณหลังอย่างนี้แล้วก็บวกด้วยหลังกำลังสอง อีกฝั่งหนึ่งก็กลายเป็นอะไรก็กลายเป็น square root สาม เอ บวกด้วยสิบสามแล้วยกกำลังสองอย่างนี้โอเคไหมนี่คือยกกำลังสองทั้งสองข้างนะขั้นตอนต่อไปไอ้ตรงนี้สังเกตนะอันนี้มันติดรากติดรากแล้วยกกำลังสองเด็กๆจำเลยนะถ้าติดรากแล้วยกกำลังสองเนี่ยรากหาย รากหายจะกลายเป็นอะไรก็เอาตัวที่อยู่ในรากออกมาเป็นคำตอบของตรงนี้เฉพาะตรงนี้นะก็กลายเป็นอะไร square root a บวกห้าทั้งหมดกำลังสองเนี่ยได้ a บวกห้า สองตัวนี้นะไอตัวนี้รากตัวนี้กับรากตัวนี้มันรากที่สองเหมือนกัน ถ้ามันเป็นรากที่สองเหมือนกันเนี่ยเด็กๆจำไว้เลยนะเอาค่าที่อยู่ในรากคูณกันได้เลยเอาค่าที่อยู่ในรากคูณกันได้เลยก็คือเป็น a บวกห้า คูณกับ a อย่างนี้ได้เลยนะ แล้วตัวหลังก็คืออะไร square root a กำลังสองก็ได้ a ตัวนี้ รากยกกำลังสองรากหายกลายเป็น สาม เอ บวกสิบสาม ทันไหมตรงนี้นะ สังเกตนะเวลาเราทำนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยนะมันก็ยังติดอะไรอยู่ยังติดรากอีกตัวหนึ่งอยู่ใช่ไหมแสดงว่าเรายังต้องทำต่ออีกนะมันยังไม่จบเลยรากยังไม่จบเลยวิธีการต่อไปคือเราจะเอารากตัวนี้อยู่ตัวเดียวโดดๆนะเอารากตัวนี้อยู่ตัวเดียวโดดๆข้างในคูณกันได้คูณกันไปเลย a คูณ a ได้เป็น a กำลังสอง ห้าคูณ a ก็ได้เป็น ห้า เอ แล้วเอาทุกตัวที่เหลือเนี่ยเอาไปไว้ฝั่งตรงข้ามให้หมดย้ายไปทำอะไรย้ายไปลบให้หมดเลยตรงนี้ a กับ a บวกกันได้ สอง เอ สอง เอ ย้ายไปลบก็เป็น สาม เอ ลบ สอง เอ เหลืออะไรเหลือ a เดียวตรงนี้คิดในใจนิดนึงนะจะได้มีที่ต่อไปตรงนี้ตัวเลขนะตัวเลขตรงนี้เหลือเลขห้าใช่ไหมจากบวกย้ายไปก็เป็นลบใช่ไหมย้ายก็เป็นก็เป็นลบเพราะฉะนั้นสิบสามลบห้าก็ได้อะไรก็ได้แปดเครื่องหมายบวกอย่างนี้ ยังไม่หมดเรื่องเลยเห็นไหมเด็กๆดูซินะยังไม่หมดเรื่องเลยนะเพราะว่าอะไรเพราะว่าเรายังต้องแยกตัวเฮ้ยเรายังต้องแก้สมการต่อนะ ที่มันน้อยแล้วเดี๋ยวครูจะค่อยๆเลื่อนนิดนึงนะสังเกตนะตรงนี้ติดรากตัวหนึ่งติดรากอีกตัวหนึ่งไม่ติดรากอยากให้รากหายเทคนิคเหมือนเดิมอยากให้รากหายเราทำไงเด็กๆอยากให้รากหายเราก็ยกกำลังสองทั้งสองข้างเหมือนเดิมเลยยกกำลัง สอง ทั้งสองข้าง ยกกำลังสองทั้งสองข้างเด็กๆต้องระวังนิดหนึ่งนะข้อนี้เวลายกกำลังสองนะดูดีๆนะ เลขสองตัวนี้ต้องยกกำลังสองด้วย เมื่อเลขสองตัวนี้ยกกำลังสอง สองกำลังสองกลายเป็นอะไรกลายเป็นสี่ รากยกกำลังสองรากที่สองยกกำลังสองรากหายอย่างนี้เลยนะ ครูพูดไปแล้วครูก็เขียนไปเลยนะสองตัวนี้ยกกำลังสองได้สี่รากที่สองยกกำลังสองรากหายส่วนตรงนี้ มันเป็น a บวกแปดทั้งหมดกำลังสองเป็นกำลังสองสมบูรณ์ เป็นกำลังสองสมบูรณ์ก็จะได้เป็นอะไรแบบนี้เลย a บวก b ทั้งหมดกำลังสองก็ได้หน้ากำลังสองบวกสองหน้าหลังแล้วก็บวกหลังกำลังสอง นะครูต้องเหลือที่ไว้นิดนึงนะเหลือที่ไว้นิดนึงฝั่งนี้เติร์ดนะงั้นเดี๋ยวไม่พอนะโอเคแล้วถัดไปเราก็คราวนี้เราก็แก้สมการปกติกระจายเข้าไปนะกระจายเข้าไปก็จะกลายเป็น สี่ เอ กำลังสองอ่ะขยับขึ้นไปนิดนึง ต้องใช้ที่เยอะมากนะ สี่ เอ กำลังสองกระจายเข้าไปก็จะกลายเป็นบวกเท่าไหร่บวก ยี่สิบ เอ อันนี้ย้ายมาเลยนะ เอาย้ายมาเลยก็ได้นะย้ายมาก็เป็นลบ a กำลังสองลบ สิบหก เอ แล้วก็ลบ หกสิบสี่ เท่ากับศูนย์นี่ การแก้สมการกำลังสองคือย้ายทุกตัวมาอยู่ด้านเดียวกันให้หมดแล้วก็จัดรูปเรียงพหุนามนะจากยกกำลังสูงสุดคือ สี่ เอ กำลังสองลบ หนึ่ง เอ กำลังสองได้ สาม เอ ยกกำลังสอง ยี่สิบ เอ ลบ สิบหก เอ ก็เป็นบวก สี่ เอ แล้วก็ตัวเลขก็คืออะไรตัวเลขก็คือ ลบ หกสิบสี่ เท่ากับศูนย์ ได้งี้เสร็จปุ๊บคราวนี้คราวนี้หน้าที่เด็กๆแล้วคือการแยกตัวประกอบนะเป็นการแยกตัวประกอบนะแยกตัวประกอบเด็กๆฝึกเองเลยนะนะครูใส่ละครูไม่สนใจละนะแยกตัวประกอบตรงนี้ก็แยกได้เป็น สาม เอ กับ A ตรงนี้ก็ได้เป็นอะไร สิบหกนะสิบหกกับอะไรกับสี่ใช่ไหมตรงนี้เป็นบวกสิบหกตรงนี้สิบสองแสดงว่าสิบสองต้องเป็นลบแล้วก็ตรงนี้ก็เป็นบวกเท่ากับศูนย์โอเคไหมนะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะได้ a ออกมากี่ค่าได้ a ออกมาสองค่าคือตัวนี้คือลบสิบหกส่วนสามนะลบสิบหกส่วนสามกับอีกตัวหนึ่งคืออะไรกับสี่ เด็กๆคงรู้นะว่าตัวนี้มาได้ไงนะนะถ้ายังไม่รู้เนี่ยต้องย้อนกลับไปดูเลย ย้อนกลับไปดูเลย จบยังข้อนี้ยังไม่จบ เพราะว่าตัวแปรของเราคือ x ตัวแปรของเราคือ x ไม่ใช่ a แต่ตอนนี้เราเพิ่งได้ a มา a ของเราคืออะไรต้องย้อนกลับไปดูข้างบนอีกนิดนึง นี่ a ของเราคือ x กำลังสองบวก x บวกสอง ใช่ไหมเพราะฉะนั้นจากตรงนี้เราก็ต้องแทนค่า a ตัวเนี้ยนะ a ตัวนี้ก็แทนด้วยลบสิบหกส่วนสามตัวหนึ่งแล้วก็สี่ตัวหนึ่งโอเคไหมอ่ะเรามาดูกันต่อ ที่ไม่พอแน่ๆเลยนะ ที่ไม่พอแน่ๆเลย เดี๋ยวครูก็จะต่อที่เอง เด็กๆต่อที่เอาเองนะ ต่อที่เอาเอง เดี๋ยวครูจะเดี๋ยวนะ เดี๋ยวครูหาหากระดาษอีกหนึ่งแผ่นก่อนนะครูเตรียมเอาไว้แล้วนะครูเตรียมเอาไว้แล้วอ่า <coughs> เดี๋ยวเด็กๆค่อยๆดูนะอ่ะเรามาดูกันทีละทีละตัวนะ แทนค่า a นะ แทนค่า a แทนค่า a a มีสองค่านะ ค่าแรกคือ a เป็นลบสิบหกส่วนสามก็จะได้เป็นอะไร a มันคือ x กำลังสอง อะไรเอ่ย บวก x แล้วก็บวกด้วยสอง มีค่าเท่ากับอะไร มีค่าเท่ากับลบสิบหกส่วนสามตัวหนึ่งนะลบสิบหกส่วนสามตัวหนึ่ง อ่ะ ตรงนี้วิธีการแก้สมการตรงนี้คืออะไรนะ สังเกตดูนะมันเป็นเศษส่วนเนาะ เทคนิคการทำให้ส่วนหาย ตรงนี้มีส่วนเป็นสามใช่ไหมอยากให้ส่วนสามหาย เอาสามคูณตลอดสามคูณตลอดแปลว่าอะไร แปลว่าเอาสามคูณก้อนนี้ทั้งก้อนเลย แล้วฝั่งนี้เอาสามคูณด้วยสามคูณฝั่งนี้สามตัดสามหายเลย เพราะฉะนั้นจะได้อะไร ก็จะได้ว่า สามเอ็กซ์ กำลังสองบวก สามเอ็กซ์ บวกหกเท่ากับลบสิบหก ทันไหมเพราะตรงนี้ เราเอาสามคูณตลอดคือฝั่งนี้คูณด้วยสามก็ทุกตัวคูณด้วยสาม ฝั่งนี้คูณด้วยสามเนี่ยสามตัดสามได้โอเคไหมแล้วก็แก้สมการแล้วคราวนี้ สมการกำลังสองต้องทำให้ฝั่งนี้เป็นศูนย์เราก็ย้ายมานะก็จะกลายเป็น สามเอ็กซ์ กำลังสองบวก สามเอ็กซ์ แล้วอันนี้ลบสิบหกย้ายมาก็จะกลายเป็นบวกสิบหกนะบวกสิบหกก็เป็นสิบหกบวกหกเป็นยี่สิบสองนะเป็นยี่สิบสองเท่ากับเท่าไหร่เท่ากับศูนย์ โอเคไหมเพราะฉะนั้นจากตรงนี้เด็กๆจะสังเกตว่ามันก็เป็นสมการอีกแล้วนะมันก็เป็นสมการกำลังสองแล้ววิธีการแยกสมการเอ่อแก้สมการกำลังสองเทคนิคก็มีอยู่สองแบบคือหนึ่งใช้วิธีการแยกตัวประกอบดูสิข้อนี้แยกได้ไหม ข้อนี้จะสังเกตดูแยกตัวประกอบไม่ได้นะเมื่อมันแยกตัวประกอบไม่ได้ทำไงเราก็ต้องใช้สูตรนะเราก็ต้องใช้สูตรเอ๊ะสูตรเด็กๆจำได้หรือเปล่านะสูตรเด็กๆจำได้หรือเปล่านะใครจำสูตรไม่ได้เดี๋ยวครูจะทบทวนให้ฟังนิดนึงนะขึ้นมาอยู่ข้างบนนะครูจะหาสูตรให้ข้างบนนะเด็กๆดูตรงนี้ก่อนนะครูจะเอ่อทบทวนสูตรให้ฟังนะสูตรสมการกำลังสอง ทบทวนให้เด็กๆฟังนิดนึงนะอ่ะเขียนตรงนี้นะสูตร สมการกำลังสอง อ่าดูสิสูตรสมการกำลังสองคืออะไรนะ ถ้า ax กำลังสองบวก bx บวก c เท่ากับศูนย์จะได้ว่า x จะมีค่าเท่ากับ อันนี้คือสูตรแล้วนะ มีค่าเท่ากับลบ b บวกลบ square root b กำลังสองลบ สี่ เอ ซี แล้วก็ส่วน สอง เอ นะอู้เขียนไม่ค่อยชัด เด็กๆเขียนตามเลยนะ ลบ b บวกลบ square root b กำลังสองลบ สี่ เอ ซี ส่วน สอง เอ โอเคไหม เพราะฉะนั้นนะสังเกตนะ a คืออะไร a คือตัวที่อยู่หน้า x กำลังสอง b คือตัวที่อยู่หน้า x กำลังหนึ่ง แล้วก็ c คือตัวที่ไม่ติด x อีกฝั่งนึงต้องเป็นศูนย์นะ โอเคไหม เพราะฉะนั้นนะ เพราะฉะนั้นนะ เราบอกว่าถ้า b กำลังสองลบ สี่ เอ ซี น้อยกว่าศูนย์ น้อยกว่าศูนย์คือออกมาเป็นลบนะ จะทำให้ x ไม่มี คำตอบ ที่ เป็นจำนวนจริง ดูตรงนี้เลยนะ b กำลังสองลบ สี่ เอ ซี ถ้าเกิดมันเป็นลบ มันจะทำให้ x ไม่มีคำตอบที่เป็นจำนวนจริงคือ ไม่มีคำตอบ โอเคไหมเพราะฉะนั้นข้อนี้พอดีข้อนี้มันไม่มีคำตอบนะครูก็เลยต้องบอกแบบนี้ก่อนเลยนะ ที่มันน้อย ข้อนี้จะสังเกตดูว่านะอ่าเดี๋ยวครูจะใช้สูตรให้ดูหนึ่งรอบนะ ครูจะใช้สูตรให้ดูหนึ่งรอบ สูตรตรงนี้นะ ตรงนี้ a คือสาม b คือสาม แล้วก็ c คืออะไร คือยี่สิบสอง เรามาดูซิว่า b กำลังสองลบ สี่ เอ ซี นะ เป็นอะไรนะ เรามาดูกันนะ b กำลังสองลบ สี่ เอ ซี เป็นสามกำลังสองลบสี่คูณสามคูณด้วยยี่สิบสอง สังเกตนะออกมาเป็นอะไรนะ อุ้ยออกมาเป็นลบ ลบอะไรก็ไม่รู้สักอย่างหนึ่งนะ ออกมาเป็นลบ แปลว่าอะไร แปลว่าตรงนี้ x อะไร ไม่มีคำตอบ ไม่มีคำตอบที่เป็นจำนวนจริง อ่า ที่เป็นจำนวนจริงนิดนึง ที่เป็น จำนวนจริง โอเคไหม ไม่มีคำตอบที่เป็นจำนวนจริง สำหรับค่า a ที่เท่ากับลบสิบหกส่วนสาม ไม่มีคำตอบที่เป็นจำนวนจริง โอเคไหม ยังไม่จบ เพราะว่า a มันมีสองค่า ตรงนี้เราแทนค่า a อันแรกแทนค่า a ด้วยลบสิบหกส่วนสาม เนาะ ต่อไปมันยังไม่จบนะ มันยังไม่จบ เรามาต่อข้างล่างดีกว่านะ ที่มันเหลือน้อยนิดเดียวเอง ต่อข้างล่างเลยนะ ต่อข้างล่างเนี่ย อ่ะ ดันขึ้นมานิดนึงนะ ดันขึ้นมานิดนึง ต่อข้างล่างก็คือเราก็จะแทนนะ แทน a เท่ากับอะไร ตอนนี้ a มีสองค่าคือ a เป็นเท่าไหร่นะ ลบสิบหกส่วนสามแทนไปแล้ว เหลือ a เป็นสี่นะ แทน a เป็นสี่จะได้อะไร เราก็จะได้เป็น x กำลังสองบวก x บวกสองมีค่าเท่ากับสี่แล้วเราก็แก้สมการละข่าวนี้นะ ก็จะได้เป็น x กำลังสองบวก x ลบหกเท่ากับศูนย์นะนะ ได้อย่างนี้เสร็จปุ๊บนะ เราก็จะแยกตัวประกอบนะ จะได้อะไร จะได้ x บวกสามคูณกับ x ลบสองเท่ากับศูนย์ได้ x ออกมาสองค่า คือลบสามตัวหนึ่งแล้วก็สองอีกตัวหนึ่งนะ อันนี้เป็นคำตอบที่เป็นจำนวนจริงละนะ และเป็นจำนวนเต็มด้วยนะ เรามาดูกันซิว่าโจทย์ให้หาอะไรนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวครูจะให้โจทย์นิดนึงนะ เดี๋ยวครูจะทำให้มันเสร็จก่อนนะ สังเกตดูโจทย์ข้อนี้เขาให้หาอะไร จงหาผลบวกทั้งหมดของ x ผลบวกทั้งหมดของ x ที่เป็นจำนวนเต็ม สังเกตนะจำนวนเต็มเนี่ยไม่จำเป็นต้องเป็นจำนวนเต็มบวกนะ เป็นจำนวนเต็มลบก็ได้ แต่เป็นเศษส่วนไม่ได้ เป็นทศนิยมไม่ได้ ดังนั้นนะ ดังนั้นคำตอบของเราออกมามีสองค่าคือลบสามกับสองใช่ไหมเขาให้หาผลบวกใช่ป่ะ ย้อนขึ้นไปนะ ย้อนขึ้นไป เพราะฉะนั้น ผลบวก ของคำตอบ คือ คืออะไร คือลบสามบวกสอง ลบสามบวกสองเป็นอะไร เป็นลบหนึ่ง นี่แหละคือคำตอบของข้อนี้นะ นี่แหละคือคำตอบของข้อนี้นี่ตอบลบหนึ่ง ข้อนี้ยากมากนะ มันยาวอ่ะเด็กๆนะ ครูก็ไม่ให้เด็กๆทำเอง ครูก็เลยทำให้ดูเลยนะ ข้อนี้เทคนิคเพียบเลยนะ เด็กๆต้องค่อยๆทำความเข้าใจมันนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวครูจะพยายามเลื่อนให้นิดนึงเดี๋ยวนะแป๊บนึงนะ ครูทำให้มันเล็กนิดนึงแวบอ่ะ ได้ไหมได้ไหมเด็กๆ ค่อยๆจดนะ ค่อยๆจดเดี๋ยวเดี๋ยวครูจะค่อยๆไล่ให้เลื่อนให้ ข้างบนเด็กๆน่าจะจดเสร็จแล้วเอาข้างล่างเอาข้างล่างนะ ข้างล่างอ่ะตรงนี้ให้เด็กๆจดตรงนี้ฮะให้เด็กๆจดตรงนี้โอเค เชิญจดเลย เชิญจดเลยตรงนี้นะ โอเคนะอ่ะให้เด็กๆจดก่อน เชิญ เชิญ อ่ะจดเลยนะ